ตกรินรินนะครับผม นี่แหละเขาเรียกว่าตกพอรำคาญเนาะ แต่ก็ดีวันนี้รู้สึกว่า ชุ่มฉ่ำกว่าเดิมนะครับ ถึงจะไม่แรงแต่ก็มันซ้ำด้วยการรินรินไง มะพร้าวดกนะครับผมแต่ต้นสูงมาก <laughs> ผมเอาปุ๋ยใบช้ำฉามาใส่ข้างโคนมันโอ้โห มันคงได้รับ ปุ๋ย ชุ่มชื่นดีอะเนอะดกมากเลยทั้งสองต้นเลย เต็มคอเลยครับ ปกติมีอยู่สองคลาย มีแก่ๆแต่มันไม่ค่อยมีน้ำต้นนี้มันเป็นมะพร้าวทอก สุดยอดเลยนะครับต้นนี้ดกมากเลย เนี่ยต้นนี้ดกมากเลย 4-5 คลายเลยเต็มๆเลย <laughs> วันก่อนสุมไฟข้างล่างลามขึ้นยอดมะพร้าวนะ ดีมันโดนไปนิดเดียว ที่ต้นนู้นสูงจัดเลยเห็นแต่ใบนู่นนะสูงสูงมากเลยอายุเกิน100 ปี ฝนตกวันนี้ก็ดีนะมันชุ่มฉ่ำเลยนะครับชุ่มฉ่ำเลย ชุ่มฉ่ำสดชื่นเลยดูดิ ต้นช้ำฉาต้นนี้ไม่รู้ลูกหลานมาปล่อยไว้ได้ไงมันต้นใหญ่มากเลยรกรุงรัง น่าจะ เอาออกนะเพราะว่าปลูกมะม่วงปลูกอะไรกินไม่ได้เลยตายหมดรากมันไปยาวริบเลยแล้วก็ดอกนี่ร่วงทั้งวี่ทั้งวัน เดี๋ยวต้องหาตังจ้างคนตัดออกให้ได้ปลูกมะม่วงปลูกอย่างอื่นดีกว่านะ กลุ่มต้นนี้ก็มันมีเถาวัลย์ไปรัดเลาะเครือมันไว้นะ มันก็เลยทำให้ไม่ออกดอกเพราะว่าเถาวัลย์ไปแย่งอาหารมันหมดเลย เถาวัลย์พิสดารเลยนะตัวนี้ตัดข้างล่างแล้วมันข้างบนมันก็อยู่ได้ไม่ยอมตาย แล้วมันก็ห้อยรากของมันมากินข้างล่างของพื้นเนี่ยห้อยสายมากินอาหาร มันอาศัยกินน้ำหวานจาก บีบรัด กิ่งน้ำหวานจากต้นกลุ่มนะครับผม ก็ชุ่มฉ่ำดีนะครับผมผิดจากเมื่อวานฝนตกแดดออกแล้วโอ้โหไอดินมันขึ้นมาร้อนแบบร้อนแบบเปรี้ยงๆเลย ตอนนี้สบายแล้ววันนี้น่าจะเย็นสบายถึงกลางคืนเลย น่าจะรินทั้งคืนนะดูแล้วน่าจะรินทั้งคืนเลยแหละดูแล้ว รินซอแซะซอแซะ อะไรประมาณนี้บรรยากาศน่า นั่งตั้งวงกินเบียร์นะครับใครมีเบียร์รีบเอามาด่วนเด้อบ้านดอนยาง